ขอบคุณท่านศาสตราจารย์ ดร.อุทิศ สิริวรรณ ที่ได้แชร์เฟซของท่านสมหมาย สุภาษิต เป็นนักถ่ายทำรายการประจำของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในฐานะเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราที่ท่านได้ไปมอบประกาศนียบัตรกิตติมศักดิ์ให้กับกษัตริย์ภูฏาน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังดีกว่า เพื่อเป็นการเทิดทูนและก็เก็บไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำในครั้งประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร ทูลเกล้าถวายปริญญาพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา แด่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นามเกล วังชุก วันพุธที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ที่พระที่นั่งดูกาดซอ นครปาโร ราชอาณาจักรภูฏาน สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นามเกล วังชุก พระกรุณาโปรดเกล้าให้พระพรหมวัชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ ดร. อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าเฝ้าเพื่อทูลเกล้าถวายปริญญาพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นามเกล วังชุก ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงมีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา และทรงมีพระจริยวัตรที่งดงาม ทรงได้รับการยกย่องอันเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวภูฏานและชาวไทย สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนา จึงได้มีมติถวายปริญญาพุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนาแด่พระองค์ท่าน ซึ่งถือเป็นเกียรติประวัติต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสืบต่อไป อนึ่งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ได้ประกาศให้พระพุทธศาสนานิกายวัชรยานเป็นศาสนาประจำชาติ โดยถือเป็นมรดกของชาติ เป็นอัตลักษณ์ของประชาชนชาวภูฏาน ดังที่ชาวโลกกล่าวขานว่า ราชอาณาจักรภูฏานเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาอีกประเทศหนึ่งในโลก